ตอนที่ สองพันแปดร้อยสี่สิบสอง การฆ่าตัวตาย แม้ว่าจะแยกตามรายการยีนเทพพระเจ้า แต่ก็ยังสัมผัสได้ถึงความน่ากลัวของร่างกาย สิ่งมีชีวิตธรรมดารู้สึกเพียงว่า บา มีพลัง แต่ก็ยากที่จะแยกแยะว่ามันมีพลังมากแค่ไหน แต่ผู้แข็งแกร่งที่ได้รับการยอมรับซึ่งเข้าร่วมในการต่อสู้ของรายการยีนเทพพระเจ้า ก็มีระดับการเปลี่ยนแปลงที่แตกต่างกัน ลมหายใจที่บาเปล่งออกมาตอนนี้คือจุดสูงสุดของฐานเดิม แต่ถ้าอยู่ยงคงกระพันในระดับเดียวกันก็มากเกินไป ถ้าคู่ต่อสู้ถูกแทนที่ด้วยฉันเขาก็ยังสามารถปราบปราม เขาได้รากฐานดั้งเดิมของจักรพรรดิคือ ความเย็นชา นอกจากนี้ยังมีการหลอกลวงบางอย่างที่มีความคิดเช่นนี้ แต่ในวินาทีถัดไป ฐานเดิมของความคิดนี้ก็ถูกทำให้เป็นไปอย่างไม่น่าเชื่อ และทั้งหมดจะเปลี่ยนหน้า เฮ้ เมื่อบารีบวิ่งไปหาแฮนเซนและชนกับกำปั้นของแฮนเซนทั้งคนดูเหมือนจะระเบิดเหมือนระเบิดไฮโดรเจน เนื้อและเลือดถูกระเบิดออกมาอย่างเต็มที่ เรียกได้ว่าระเบิดของข้างนี้ไปหมด อำนาจของดวงอาทิตย์สีดำขนาดใหญ่โผล่ขึ้นมาจากอากาศบางเบา ราวกับการกลืนกินของปีศาจทั้งหมด อุกกาบาต และดาวเคราะห์น้อยในท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวใกล้เคียงถูกทำลายลงด้วยพลังที่น่ากลัว ภายในบิ๊กแบงที่เหมือนดวงอาทิตย์ทุกอย่างถูกทำลาย พลังระเบิดชนิดนี้เกินระดับของระดับพื้นฐานเดิมไปมากแล้ว หากไม่มีการสลายตัวแบบดั้งเดิมมันจะเผาไหม้และกระชอกร่างกายของตัวเองอย่างสมบูรณ์ และไม่มีการสลายตัวแบบดั้งเดิมที่สามารถใช้ร่างกายของตัวเองได้เช่น บา พลังทำลายล้างตัวเองนี้มีพลังมากพอที่จะเป็นพลังทำลายล้างที่ค่อยเป็นค่อยไป การฆ่าระดับเดียวกันนั้นค่อนข้างหยิ่ง แต่พลังของการโจมตีนี้สามารถฆ่าเทพระดับพื้นฐานดั้งเดิมได้เกือบทั้งหมด แม่ไอ้คนนี้มันอายด้วยซ้ำเล่นแบบนี้ใช้ตัวเองเป็นระเบิดเหรอ กล่าวว่าฐานเดิมของความเกลียดชัง ดวงอาทิตย์สีดำดูเหมือนจะเป็นปีศาจที่ครอบงำทุกสิ่ง มันยังคงกระพริบในดวงดาวเป็นเวลาเกือบห้าวินาทีก่อนที่มันจะค่อยๆลดลง ความผันผวนที่ทำให้หัวใจเต้นระรัวทำให้สิ่งมีชีวิตธรรมดาที่เฝ้าดูการต่อสู้นี้ หวาดกลัว เนื่องจากฉันได้ดูฉากนี้เท่านั้นมันก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้ผู้คนรู้สึกหวาดกลัว เป็นเรื่องที่แย่มากที่ได้เป็นบุคคลที่ไร้ค่าของครอบครัวที่พังพินาศ ชื่ออัจฉริยะของบา เป็นแน่แท้แม้ว่าพรของแฮนเซนจะสามารถเลื่อนขั้นเป็นเทพได้แต่ความสามารถนี้ก็ไม่ได้อ่อนแอลงหรือแข็งแกร่งไปกว่าผู้ที่ได้รับการเลื่อนขั้นให้เป็นเทพนี่ไม่ใช่เรื่องไร้สาระหรือถ้าไม่มีร่างทำลายล้างของบาใครจะกล้าเล่นแบบนี้ดอลล่าก็โชคร้ายเช่นกันในการต่อสู้ครั้งแรกพวกเขาพบกับบานที่เปลี่ยนชีวิตและพวกเขาก็ตายไปแล้วครึ่งหนึ่งโดยไม่ตายโอกาสที่จะเป็นคนกึ่งพิการนั้นมีไม่มากคำพูดของบานั้นดูหยิ่งทะนงแต่พวกเขามีเงินทุนที่หยิ่งผยองพลังในการทำลายตัวเองของเขาสามารถฆ่าได้เกือบทั้งหมดในลำดับเดียวกันเว้นแต่อันดับของดอลลาร์จะสูงกว่ามากกว่าเขาเป็นไปไม่ได้หรือในเมื่อสงครามแห่งวงตระกูลคือศึกทิงดอลลาร์ก็แค่ระดับมาร์ควิสกี่ปีแล้วมันแย่มากที่ได้รับการเลื่อนขั้นให้เป็นระดับรากฐานเดิมถ้าจะบอกว่าเขาเป็นการเปลี่ยนแปลงมันเกินจริงเกินไปเมื่อฝูงชนพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้ฉันเห็นว่าดวงอาทิตย์สีดำได้มาบรรจบกันและท้องฟ้าก็ถูกทุบเข้าด้วยกันและกลายเป็นร่างของบาอีกครั้งมันเป็นเพียงความสามารถเหมือนแมลงการทำลายตัวเองและศัตรูเหมือนกันแต่คุณสามารถคืนชีพได้อีกครั้งถือได้ว่าอยู่ยงคงกระพันระดับเดียวกันผู้อาวุโสระดับสูงของจักรพรรดิยกย่องอย่างไรก็ตามเสียงของเขาลดลงและสิ่งมีชีวิตทั้งหมดในจักรวาลก็ตกตะลึงฉันเห็นว่าบนท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวทุกอย่างกลายเป็นเถ้าลอยแต่ศูนย์กลางของการระเบิดดอลลาร์ยังคงยืนอยู่ที่นั่นมันดูไม่ได้รับบาดเจ็บโดยสิ้นเชิงและไม่มีร่องรอยของความเสียหายกับชุดเกราะที่สวมอยู่บนร่างกายเป็นไปได้ยังไงไม่เจ็บเขาทำได้ยังไงทุกคนตกใจฉันสามารถต้านทานแรงระเบิดที่รุนแรงขนาดนี้ได้และมันก็ไม่ได้รับบาดเจ็บเขาจะไม่ได้รับการเลื่อนขั้นให้เป็นแบบการเปลี่ยนแปลงจริงๆหรือเป็นไปไม่ได้ฉันไม่เคยได้ยินเรื่องการแข่งขันของเทอรันแม้แต่สามอันดับแรกก็ยากที่จะเลื่อนชั้นเร็วขนาดนี้เขาจะเลื่อนชั้นเร็วขนาดนี้ได้ยังไงมีพันธุศาสตร์พิเศษและสมบัติที่แตกต่างกันหรือไม่เมื่อทุกคนคาดเดาพวกเขาเห็นบาหัวเราะอย่างบ้าคลั่งฉันไม่คิดว่ามันจะเป็นดอนล่าฉันรู้ว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะเอาชนะคุณแล้วมาเริ่มกันเลยแล้วฉันจะใช้ความแข็งแกร่งทั้งหมดของฉันพูดว่าบา เผาเปลวไฟเวทมิลลิตรอีกครั้งและทั้งคนก็กลายเป็นเปลวไฟสีดำที่ลุกไหม้และรีบไปหาแฮนเซนเฮ้เฮ้ทั้งคนของบา กลายเป็นการระเบิดที่น่าสยดสยองของมนุษย์และรีบวิ่งไปหาแฮนเซนครั้งแล้วครั้งเล่าพลังทำลายตัวเองแข็งแกร่งและน่ากลัวกว่าเมื่อก่อนหลังจากการระเบิดบา ก็ควบแน่นร่างกายของเขาทันที และเริ่มการโจมตีด้วยตัวเองอีกครั้งต่อแฮนเซน จังหวะเดียว และสไตล์เดียวล้วนทำลายตัวเองได้ บาเป็นเหมือนปีศาจที่ไม่ตาย ฮีโร่ที่มีวิญญาณหลายคนที่โจมตีด้วยการฆ่าตัวตายอย่างน่าสยดสยองนั้นหนังศีรษะชา แต่สิ่งที่ทำให้พวกเขาประหลาดใจจริงใจจริงคือประสิทธิภาพของดอลล่า ฉันเห็นดอลล่ายืนอยู่บนดวงดาว และพวกเขาก็ยืนเหมือนเทพเจ้าองค์เดียวกัน พวกเขาโบกมือหมัด และสกัดกั้นการโจมตีด้วยตนเองที่น่าสยดสยองทั้งหมด บา ระเบิดตัวเองขึ้นมาได้อย่างไร ความสยดสยองครั้งแล้วครั้งเล่า แฮนเซน ดูเหมือนจะเป็นดอกไม้ไฟที่สวยงาม และไร้ประโยชน์ และแม้แต่ความสามารถในการบังคับให้เขาเคลื่อนไปครึ่งจุด มันแรงเกินไป ดอลลาร์แข็งแกร่งเกินไป อารมณ์ของสวรรค์นั้นปั่นป่วน แต่สิ่งมีชีวิตส่วนใหญ่เห็นเพียงว่าดอลลาร์นั้นแข็งแกร่ง แต่พวกเขาไม่รู้ว่าเขาแข็งแกร่งแค่ไหน แปลกนักการเลื่อนระดับของดอลลาร์เร็วแค่ไหนดูเหมือนว่าอย่างน้อยเขาก็มีการเปลี่ยนแปลง และอาจจะมากกว่านั้นด้วยซ้ำ และผู้แข็งแกร่งที่เข้าใจได้อย่างแท้จริงพวกเขาทุกคนเข้าใจว่า บา และดอลลาร์ไม่ใช่ชั้นของการดำรงอยู่มันง่ายเกินไปสำหรับดอลลาร์ที่จะเอาชนะบา ดอลลาร์ให้เราสรุปในการต่อสู้ของรายการยีนเทพพระเจ้าบนดวงจันทร์แคบอิซากำลังจ้องมองการต่อสู้ระหว่างแฮนเซน และบาสงครามในดวงตาของเขาลุกโชน แต่ใบหน้าของเขาเย็นชาราวกับหยก ยังเข้าร่วมในการต่อสู้รายการยีนเทพพระเจ้า และเธอได้ศึกษาตารางการต่อสู้ ตราบเท่าที่เธอสามารถชนะ สอง เกมเกมที่สามจะได้รับดอลลาร์ พระเจ้าทรงมองดูมันในสวน และดูเหมือนจะชื่นชมมัน น่าเสียดาย ที่คุณควรให้คู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งกว่านี้แก่เขา แต่ไม่ต้องกังวลไปหลังจะน่าตื่นเต้นกว่านี้ พระเจ้าหยิบสมุดบันทึกเล่มเล็กออกมา และชำเลืองมองมัน ดูเหมือนว่าจะเฝ้าดู ตารางการต่อสู้อยู่เบื้องหลัง จบกันเถอะ หานเซินเห็นการทำลายล้างของ บา มันแข็งแกร่งมาก แต่มันเทียบเท่ากับการทำลายเพียงหกวันเท่านั้นไม่ต้องบอกว่าอยู่ ยงคงกระพันแข็งแกร่งจริงๆ หรือร่างที่เกือบจะตายของบา แฮนเซนชกบอลเข้าหา บา โดยไม่มีอารมณ์ที่จะทำต่อ ดี บา รุนแรง และเขารีบวิ่งไปหาแฮนเซนอีกครั้งโดยไม่ถอยหนี แม้ว่าคู่ต่อสู้ของเขาจะแข็งแกร่งเขาก็ไม่กลัว แน่นอนสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ ของเขาไม่ต้องกลัวความตาย